โอ้บ้านในมืดบ้านเมียในมืดเลยบ้านในผัวมัน ปลูกทุเรียนเก่งนะบ้าน
บุรีรัมย์เหรอ
อืม
เมื่อแต่ทางโน้นก็ปลูกเยอะนะบุรีรัมย์ศรีเกษนะ
แม่นครับ
เขาตัดครึ่งว่า
บันไดคือจะเป็นตะล่มนะวะ
เฮ้ย
ไม่ล้มไม่ล้ม
สองมีสองอันอ่ะจะเลือกอันไหนอ่ะ
ล้ม
ไม่เองก็
ล้ม
มันก็ยุ่งแต่กับไอ้กันบันไดนี่แหละไอ้นี่
นี่ไงมีสองอันอ่ะ มีสองอันเลือกอันไหนอ่ะ
ใจสร้างตั้มเลย
เออไม่รู้จักกัน
เดี๋ยวมันก็จะบอกว่าเออไม่เป็นไรล้มซะก่อน แม่บอก ให้มันล้มซะก่อน ตอนนี้ยังไม่ล้ม
ไม่มียางเนาะขาดแล้ว
ไม่มีต้นทุเรียนไม่มียางนะ ไม่ใช่ต้นขนุนนะ ของปลอมนะถ้าไม่มียางอ่ะ
ตัดคือแบบ หมดเลย
ทุเรียนปลอมนะถ้ามียางอ่ะจ้า
ครับ
นี่หอยทาก น้ำตาหอยทาก มันชอบไต่ขึ้นมาบอก
กิ่งไหนที่มันทับกันนะเขาเขาจะให้ตัดออก
เออนี่อย่างกิ่งซ้อนเงี้ยที่เขาไม่เอาไว้พวกเนี้ย
อืม เขาให้ตัดออก
เวลาลูกมันจะออกมามันจะ ถ้ามันออกตรงเนี้ยกิ่งมันลูกมันจะออกอย่างเงี้ยดอกช่อดอกออกอย่างเงี้ย
จะชนกันใช่ไหม
เวลาออกมาปุ๊บมันก็มามาโดนกิ่งนี้ไงเขาจะให้เอาออก
ครับ
เขาจะไม่ให้เอาไว้
ต้องเอาออก
อืมออกทิ้ง
เหลือตัวล่างไว้นะ
กิ่งทุกกิ่งก็ต้องรับแสงให้ได้น่ะ
เออ
นั่นเป็นได
หมายถึง
กิ่งทุกกิ่งต้องให้รับแสง เขาบ่ให้ทับกัน
รับแสงแดด
แม่นครับ จะบ่ให้กิ่งซ้อนกัน
ก็มีบ้างอาจจะมีบ้างมันถ้ามันระยะห่างมันได้ ถ้าระยะห่างพอที่จะออกลูกได้พอที่จะห้อยลูกมันได้ไม่เป็นไรมันตรงกันได้แต่อย่าอย่าซ้อนกัน
ครับผม ตัดจนขึ้นไปจนถึงยอดเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่แนวคุณเลย
ไปคิดจังไดที่ฮอดบ่
ก็บันไดมันยาวตรงนี้
เฮ้ยปีนต้นเลยเนาะ
อ๋อ
พอแล้ว
งาสิหักได้เหยียบกิ่งนึงงาหัก
ต้นไม้ เดี๋ยวมันก็ดุเราเดี๋ยวไปเหยียบเหยียบกูทำไม
โอ้ได้ช็อตเด็ดบ่เนาะ
ปีหน้าน่าจะคาดว่าน่าจะได้กินนะครับ
ให้มันแข็งให้มันแข็งกว่านี้ก่อนมันนี่มันก็อันตราย
ยังอยู่เนาะปีหน้าก็ยัง
ปีหน้าได้กินแท้
ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
ปีก่อนที่ตัดกับมือตัดเหล้าเอาอะไรมาทาได้แล้วนะ
ใช่เอาไว้นั่นน่ะยาฆ่านั่นน่ะฆ่าเชื้อรา
เป็นร้อยบ่
ปูนแรงปูนแรง
แรงฆ่าเชื้อรา ตัวทาหน้ายางนะ ตัวปิดหน้ายาง
แดงขาวๆครับ
เขาเรียกสี เขาเรียกสีทาหน้ายาง
สีแดงหรือเปล่า
แม่นครับ
ราใช่
แต่ตอนนี้เราสัญญาว่าเราจะลงไม่ไม่หลงลงไปเด็ดขาด
มันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว
เราจะไม่หลงกลเด็ดขาด
ไม่มีแล้วหนอนน่ะ
โอ้ยเมื่อกี้เจออยู่ตัว
มีโจไดเหรอ
โอ้
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้ว
โอ้ยลุง
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีหรอก
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยมันระแวงแล้วตอนนี้
โกหกไปนั่นแหละไม่มีหรอก
ลุงไม่เอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไปโม
เฮ้ยผมจะเอากลับอยู่อย่าเพิ่งถาม
โขกหลังหน้าไหม
ผมจะเอากลับอยู่
เออ
รอบหน้าอยู่
มาเพื่อ
แบกกลับไหม
ตัดแต่ง
บ่รอบหน้าเอากระบะมาแล้วเนาะ
มีคนจะขอไปโมหลายคนแล้ว
เห็นไหมฮะ
ตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะคะ
นี่ ไม่เอาเราไปทำลุงเอาไปทำ
แล้วเดี๋ยวผมไปปั้นใหม่
เออ
ใครๆก็ตัดไม่ได้ลุงช่างต้องตัดเอง
เดี๋ยวผมจะไปปั้นใหม่
ตั้งชื่อแล้วก็มีบิ้วขึ้นมาใหม่ รถในตำนาน หายากนะเนี่ยทรงเนี้ย อี ซี ยู
แต่ก่อนภูผองมี
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
คนดังด้วยเนี่ยคนดังด้วยเนี่ย
สวัสดีครับผมอยู่ดีมีแหงความคุณร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับผม
เขาเขาเลย
ใครบอกให้มา
มาตั้งแต่นานทำอะไร
ลุงพันธุ์ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะไปหาที่บันได
ลุงพันธุ์
จ๋า
ต้องมามาติดสักสักสองสามลูกไง
ใครบอกให้มา ใครใครบอกให้มา
ครับผม มีหน่วยเหนือสั่งงานมาว่ามีคนมาบุกรุกครับ
ไปกินข้าวยัง
ไอ้ยา
มีคนมาขโมยตัดต้นไม้อยู่แถวนี้
เอาเป็นเรื่องอีกดิตัดนี่
ไว้เป็นเรื่อง
ระวังเด้อเออมันเริ่มมีขี้แล้วมันห่อเห่าเจ้าเด้อน่ะ
โอ้ย ก็ตรงมาตั้งแต่หึงสก็ได้สี่ห้าไฟเห็นยังอยู่ โอ้ยตายแล้ว
กินข้าวอยู่ ผ่าเจ้าอยู่พอได้แล้วเจ้าบ่เห็นเทียเนาะ
หาย ทางที่ดีเหลือไว้แต่ยอดเวลามันออกมันจะออกดกที่สุดเลย โอ้
เอามาท่าน
จ้า
เอาหรอบ่
กินมาแต่จำปาดงแล้ว
เอา
ว้ายมาหุงนี่จังหน่อยมาสิ อีลูกบูบับลงมาเนี่ยมันหนักมากมันนี่
เราไว้นะจำมาโดนเรา
อัพเมื่อให้เมียจะกินนะ
ว้าตัว
เอาอีหยังเมื่อฝากเมียเนี่ยนะ
ได้ได้ไม่ได้
โอ้ว่าสิเอามอเตอร์ไซค์แล้วไปขายนี่
นานมีแต่คนอยากได้เลยเนาะบาทเนาะ
อย่างเลยจะน้ำมอ
โอ้ใส่
ว่า
ไฟ
หลายคนแล้วนี่
ได้หลายกิโลอยู่นี่ ได้อยู่ประมาณจังสี่ห้าร้อยนี่เนาะ
ผมจะไปปั่นไหมเนี่ย
ไอ้
เอาไปปั่นกันน้องเฮ้ยเนาะ
ซื้อมาเก้าพันแต่หาเก้าพันก็เอารถไปแลกเอาคนไหน
ว้าตัวสะ
เอาเอาเบลลอยเอาอันนั้นไหมโนวาคนไหนไป ไป
ไปตู้เอา
แลกเอานะ
ไปตู้เอาบ่
เออโนวาสองจังหวะได้ไปแลกเอาตัวนี้นะ
ไปเทิร์นเอา
อืม
เพราะแถมเงินอีกเก้าพันหมดเลย
โอ้ โอ้ยเอาไว้นี่ก็ปวกกินเท่านั้นแล้ว
โอ้เฉพาะยางมันเท่าไรเส้นเลยยางหนานะ ยางหนาเส้นละ หกร้อยห้าสิบบ่
ป้าตัว
แพงอย่าง
ยางหลังนี่แพงนะยางหลังเห็นบ่
อย่างไรแพงกว่า
อยู่ในตำนานด้วยนี่
แต่ก่อนปูพองจะมีคันหนึ่งสีแดง แต่บ่แม่นรุ่นนี้
สุขกายสบายดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
รุ่นนั้นจะเป็นทางน้ำไอ้โชคพาทางน้ำมันเด้
ไอ้บ้านนอกเด้อครับพี่น้อง
โชคหลังอ่ะโชคเดียว
เราก็มาพบชายแปลกหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
รุ่นไหนของกูเหรอ
ใช่
คันนี้แต่ก่อนเคยได้ยินอยู่โอ้ถามลุงอยู่ว่า
จี พี โอ
ผมขอไป ปั่นได้ไหมครับเออขอเอาไป modify ใหม่ได้ไหม
เจ้าว่าไปเฮ็ดยกเจือเจ้าว่าใส่ได้อยู่
ผมจะไปอยู่
เปลี่ยนเครื่อง
เนาะ
มารอบหน้าอยู่
ก็ได้อะ ไปเปลี่ยนเครื่องไปยกเครื่องเครื่องมันอยู่แถวจังหวัดอะไรที่เขายกเครื่องขายนะ
โอ้เยอะแยะ เดี๋ยวไปบุรีรัมย์ยกไปทั้งเครื่องเลย
บ่
มันจะมีเครื่องยนต์มือสอง
โอ
มีเบิด้แหละอยู่แถวบ้านฮะก็มี พวกที่เป็นเป็นรถชนรถอะไรอ่ะที่เขาไปประมูลออกมาจากโรงพักอ่ะ
เอาเอาตัวยาวดีไหมลุง ได้ใช่ไหม
เอาตัวยาวมาพามาพาดเลย
เอ้ยย่ายนิกกี้
เฮ้ยนิกกี้ใจเย็นใจเย็นอย่าถีบบันได
ลุงผมปล่อยก่อนนะฮะ
อืมช็อตเด็ดวะเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้เห็ดแบบนี้สะเนาะเรียกว่าใบแห่งดกแห่งงาม
บ่ได้ครับแสงไม่ถึง
โอ้โอ้แสงไม่ถึง
หิวแสงในต้นทุเรียนน่ะ
โอ้
ผู้เจ้าละหิวแสงแล่นมา
หวายถูกต้องแล้ว
ทุเรียนก็อยากได้แสงก็ต้องแต่งออกนี่
จ้า โอ้ให้กำลังใจเด้อจ้ะ
ครับ
โอ้จะได้กินปี
ปะดาของเจ้าท่านนี่หรอปะดา
ครับ
เฮียนเจ้าท่านนี่ว่าจะกินหมากนะแม่
อันสูงกว่านี่ลุงแต่มันบ่มีงา
เจ้าเล็บออกเบิดบ่
มันมีได้งามันงำต้นมะเงาะ
โอ้
เพราะว่ามันหนีต้นมะเงาะ
มันงำต้นมะเงาะเลยมันมีได้งาเลยมันเด่นขึ้นไปเลย
เอา
เนี่ยมันหนีต้นมะเงาะ
หมดเลยนะ
แต่ว่าต้นที่ปลูก
ยาวเกินลุงพันธุ์เอามีดมาปักออกเลย
ต้นที่ปลูกใหม่เนี่ยไม่เท่าของลุงของ
พอ
เอาเอา
ลุงโตกว่ากว่า
ดีแล้วพอดีแล้วเอาไปพอดีพลาดถึงฮอดพุ่นเลย
แต่ของแม่ดาจะเตี้ยนะ
หลบกันเด้อ โอ้เทคนิคต้องทำแบบนี้สิเนาะ บ่แม่นทันทีทันปลูกทิ่มไว้ทั่วทีบเลยนี่
ภาพเป็นแรงเลยพี่ภาพเป็นแรงเลย ภาพเป็นแรงเลย
ฮะ
ภาพเป็นแรงเลยบึ้มเลย
บ้ามันหักบ่ได้มันซ้ำเลย
บึ้มเลยบึ้มเลย
อย่าอย่าใจเย็น
มันต้องหาหามองมันก่อน
อัน แต่งต้นทุเรียนเสร็จก็ไปแต่งต้นมังมี่ใช่ไหมครับนี่ ต้นมังมี่กับใบนะหนาเนี่ย
มันมีปัญหาหน่อย
ครับ
ปัญหาให้ดกนั่นน่ะ
โอ้ยหายห่วงเลย
เออเขาเอิ้นอีหยังกับข้างมักมี่น่ะนะ
หำบักมี่
ตำน้ำไม่สมเด้
ผำผำผำ
นี่
ตำน้ำไม่สมใส่ปลาแดกแล้วก็เอาข้างมักมี่น่ะไปกิน
ไม่ได้ผำไม่ได้ผำ
บ้านบ้านเอิ้นหำบักมี่
ฮะ
บ้านเอิ้นหำบักมี่
แม่นบอกเอาบ้านข่อยเอิ้นข้างมักมี่เนาะ
เดี๋ยวนะฮะ แป๊บนึงครับลุง
ตอนนี้ก็เป็นการแสดงกิจกรรมเปียงยางนะครับพี่น้องเราตั้งบันไดขึ้นไปเนี่ย สมัยแต่เก่านี่เห็นแต่ตั้งบันไดไปกวดนะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ